มาครับ
ออกออกเข้าใหม่
วันนี้เรามา แจกของกันนะครับ เนื่องในที่ผู้ติดตามผมถึงสองร้อยยี่สิบแล้วก็ ช่อง YouTube เพื่อนผมนั้นก็เริ่มมีคนดูเริ่มมีคนกดใจเยอะแล้ว เราจะมาแจกของกันนะครับ โดยที่เราจะมาแจกโดยการให้ท่านผู้ชมทางบ้าน ตัดคลิป
ส่งคลิป
ส่งคลิปที่ตัดมาจะเป็นเกี่ยวกับอนิเมะหรือว่าเป็นลิงหรือเกี่ยวกับลิงก็ได้นะครับ ขออย่างกับคนอื่น ส่งมาแบบฮาๆหรือเท่ๆหรือ แบบ เรียกว่าส่งมายังไงก็ได้ที่หนึ่งที่หนึ่งผมจะแจกเป็น สองร้อย Robux ครับสองร้อย Robux เอ้ยไม่ใช่ดิ ปุ๊บขอโทษ
หกสิบห้าบาท
ขอโทษหกสิบห้าบาทครับผู้ ผู้ที่ไอ้ผู้ที่ได้ที่หนึ่งผมจะแจกเป็นหกสิบห้าบาท คนที่ได้อันดับสอง
ผู้ที่สองก็จะได้
อันดับที่สองเราจะแจกไปทางด้านของ ผลเบสถาวรนะครับ แล้วก็อันดับที่สามก็ไปทางด้านของผล ล็อกเก็ตถาวรละกันนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็
เอาได้อันดับสอง
ส่งมาทาง มาทาง TikTok ของผมก็ได้หรือว่าเดี๋ยวผม จะให้ลิงก์ Facebook ผม เอ้ย ให้ชื่อ Facebook ผม แล้วก็ทักส่วนตัวมานะครับ คนที่ได้ที่หนึ่ง
เอาเราชอบมาครับ ไม่โปรโมท
เออช่องของเพื่อนผมก็เดี๋ยว
เดี๋ยวพิมพ์ส่งเดี๋ยวพิมพ์
เดี๋ยวพิมพ์ให้ครับ เดี๋ยว แต่ว่าเขาไม่สามารถตอบกับข้อความใครได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมีรางวัลพิเศษให้นะครับ เป็นรางวัลที่ ผมจะแจกรหัสรหัสหนึ่งนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็เดี๋ยวผม มีรูปให้ดูนะครับ จะเป็นรหัสหนึ่งที่ผมจะแจก ก็เดี๋ยวไปดูรหัสกันครับ แต่ว่ารหัสก็จะไม่ได้ดีขนาดนั้นนะกัน รหัสนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรพิเศษมากครับ มาครับ เราเข้ามาในรหัสนี้กันแล้ว รหัสนี้ก็ จะเป็นรหัสธรรมดาธรรมดาครับ ก็ไม่ได้ หรือว่าอะไรมากก็จะเป็น
ก็ไม่ดี
จะเป็นเผ่า วี สาม นะครับ ฉลาม วี สาม แล้วก็ ผลแสงตื่นครับ ใช่ไหมครับ ตื่นครับตื่น
อืมมันก็ยังพอได้นะคิดราคาก็
ผลแสงตื่นอยู่ครับ
ห้าสิบหกสิบ
แล้วก็แต่ว่ารหัสนี้จะไม่มีบัตรก๊อตนะครับ
ห้าสิบหกสิบ
แต่สีฮาคลิปจะเป็นเรนโบว์อยู่ แล้วก็มีดาบคู่โกลเด้นครับ แล้วก็ มาดูของข้างในตังกับเย็นม่วงไม่ค่อยมีนะครับ จะมีเคียวฮาโลวีนครับ ที่ได้อัปเกรดเป็นขั้นหนึ่งไว้ ดาบพวกนี้ก็จะมีมัดหมดทุกดาบเลยนะครับ ได้ฟ้าไว้หมดแล้ว
ไม่ สำคัญที่สุดคือผล
แล้ว ผลผลรหัสนี้ทุกคนอยากรู้ไหมครับ มันไม่มีเลยสักผล แต่ปืนก็มีครบนะครับ
อืม
มีฟาร์มให้อยู่
อันนี้ขอเดาๆนะรหัสนี้ก็สักร้อยหนึ่ง
ไม่ครับ รหัสนี้ ไปไหนมาไหนได้แล้วก็สามารถไปฟาร์มเองได้ อันนี้ก็จะเป็นของพวกอีเวนต์เก่าๆก็มีให้ Dark Fragment ก็มีให้ตั้งสี่อันนะครับ ถ้าใครถึงว่า
แล้วมี game pass ไหมครับ
เกม pass รหัสนี้ ผมบอกได้โปรช็อป
คลิปนี้มันนานขนาดนี้
นี่ครับ นี่เอ้าอ๋อทุกอ่าวท่านผู้ชม ผมบอกไม่มี ไม่มี game pass ที่ไหนได้ครับ มีผล sprint ถาวรนะครับ ของแถมจากรหัสนี้ก็
งั้นก็ฝากเองนะเกิดได้อยากได้ของผม
ก็แค่นี้แหละครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ ใครเป็นผู้โชคดีก็เจอกันรหัสฟรี ผลฟรี ตังฟรี